เนื่องจากนะครับมีคนนะครับทักมาบอกผมว่าไอ้ map เนี้ยเนี่ยมันเปิดแล้วพี่นะไอ้ผมก็กดเข้ามาดูไงนะครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้อ่าแต่ที่ผมดูรายละเอียดคร่าวๆเนี่ยเออเหมือนว่าจะไม่ใช่นะจะไม่ใช่ผู้พัฒนาเจ้าเก่านะทุกคนเขาแค่ได้แรงบันดาลใจนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้ map ที่เราคุ้นเคยแต่ดูจากโอ้โหนะหน้า interface ตรงนี้แล้วล่ะก็คุ้นเคยมากหลายๆอย่างนี่คือดูเหมือนกันมากครับทุกคนแต่ว่าแต่ไม่ใช่เอ่อผู้สร้างคนเดียวกันนะทุกคนมีระบบเพชรเรียบร้อยนะ game pass ยังไม่มีครับเรียกได้ว่าโล่งโจ้งครับทุกคนนะครับเอ่อมี trade มารอเลยนะงานนี้ summon มาครับเดี๋ยวดูตัวซะหน่อยโอ้โหเรียกได้ว่า summon ก็ไม่มีรูปให้ดูด้วยไอ้ผมเนี่ยมันก็ mythic ปะธรรมดาปะทุกคน ไหนขอลองดูขายหน่อยขายได้ตัวเท่าไหร่ยี่สิบบาทเอ้ยทำไมมันดูแพงกว่านั้นวะเนี่ย <laughs> ดูแพงจังล่ะนะครับเดี๋ยวลองเอ่อเล่นดูนะไอ้ผมมันแบบเฮ้ยอีเวนต์นี่คืออะไรอ่ะน่าสนใจมากครับในอีเวนต์นะผมขอลองดูหน่อยละกันหมุนอุ้ย สองพันห้าร้อยแล้วหากคุณกำลังมองหาร้านเติม game pass ผมขอแนะนำร้าน STARBUX Store ที่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะมาพร้อมกับบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น gift game pass หรือเติม Robux หรือจะฟาร์มเพชร Anime Adventures ก็ยังมี แล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ร้าน STARBUX Store เอาล่ะครับผมตอนนี้คือเรามาเยือนดวงจันทร์แล้วนะทุกคน oh my god นอกโลกเฮ้ย frame rate ตูตกเลยเปล่าก็ไม่ตกนะยังได้อยู่นะครับโอ้โหคุ้นเคยจัดเฮ้ยตัวบัลเลอร์ขอลองวางดูหน่อยโอ้โหอัพกงอัพเกรดครับทุกคนเฮ้ย <laughs> มันก็เอ่อยังไม่ถึงกับว่าเสถียรเท่าอันเก่าของเรานะทุกคนอย่างว่านะมันคนสร้างคนละคนน่ะครับอันนี้ผมปิดเสียงไว้นะทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงทุบเสียงอะไรนะเพราะว่าเสียงเพลงนี่คือไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าโอ้แล้ว level max นะฮะผมกดเลขหนึ่งครับตอนนี้คือกดเลขหนึ่งไม่วางตัวให้ด้วยโอเคอัปเกรดอัปเกรดเออเอาสิเอาก็ระหว่าง map เก่าของเราเนี่ยยังไม่เปิดเราก็เล่นแบบนี้ย้อมใจไปก่อนนะทุกคนนะอันนี้นะครับระวังตัวเพิ่มเลยคือระบบเขาเนี่ยไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่ากลับมาให้หายคิดถึงเฉยๆโอ้ยนี่ถ้าผมผ่านนี่ก็เอาเรื่องเลยเนี่ยได้ตังค์สองพันห้าร้อยเลยนะทุกคนโอ้แต่ว่าเริ่มหลุดละผมว่าต้องมีดักเกิดข้างหลังนะปะเฮ้ยแต่ไหวอยู่วางตรงนี้ได้ปะทุกคน <laughs> ทุกคนบอกถามทำไมเนี่ยผมกำลังดูพี่อยู่โอเคเดี๋ยวผมลองวางดูนี่เนี่ยไปครับผมตากล้อง cameraman นะเฮ้ยหรือว่าผมจะผ่านหรือว่าทุกคนผมขอดู damage หน่อยอัพตันอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ cooldown ศูนย์จุดห้า ระยะสิบแปด oh my goodness อุ้ยใครวะเนี่ยโคตรซิ่งอย่าบอกนะเรียบร้อยอุ้ยมอนเขาอย่างซิ่งอ่ะ <laughs> อันนี้คือชักโครกแมงมุมล่ะโอ้แต่มอนเขาซิ่งเกินไอ้หมอนี่ผมว่าบ้านผมไปแล้วอ๋อโอ้โหชนทีเป็นหมื่นว้าวได้ตังค์มาแปดร้อยเอาเรื่องเล่นตาเดียวผมก็ได้ตังค์แปดร้อยอ่ะทุกคนคิดว่าไงอ่ะคิดว่าไงอ่ะโอ้โหสุ่มเลยได้ปะอุ้ยขาดขาดเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งทุกคนขออีกตาหนึ่ง เอาละผมตอนนี้จรวดทางเรียบของเรานะครับได้วิ่งทำการเข้าไปเพื่อเอ่อโจมตีนะครับ Camera Lab ของเราแล้วในสาม สอง หนึ่งเพื่อ โคตรแรงแล้วเอาล่ะทุกคนนะครับมาถึงขนาดนี้แล้วเล่นไปไม่กี่นาทีเท่านั้นได้ตังค์มาพันหกโอ้ my god สุ่มเลย mythic โอ้โห epic มาก็ โอเคไม่เป็นไรถือว่าได้มาใช้ฮะเดี๋ยวขายตัวเพิ่มตอนนี้คือเรามีทีวีแล้วนะทุกคนโอเคทีวี confirm ได้มาโอ้โหสุ่มอีกทีครับ และเกลือฮะ legend ก็ไม่ออกโอ้ย legend ไม่ออกครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ด้วยนะว่ามีตัวอะไรบ้างนี่ใส่เลยอ่าผมขอไปดูทีวีหน่อยนะว่าตึงหรือเปล่าสำหรับเอ่อ map นี้นะเรียกได้ว่าเอ่อเกมค่อนข้างเถื่อนแล้วก็ไวมากทุกคนโอ้ยเดี๋ยวมาดูตระกูลทีวีหน่อยดีกว่าว่าตึงป่ะ โอ้ยเดี๋ยวมัน cancel ไงเนี่ย อ้าว ทุกคน สวยละ cancel ไม่ได้ด้วยต้องวางเหรอ โอ้โห อ่ะวางก็วางผมจะวางสี่ร้อยเด้อุ้ยตัวใหญ่อยู่ ตัว <laughs> มันก็จะโลนๆหน่อยทุกคนเออเอาดิเอาเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะสามารถไปชี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องอัปเกรดสักหน่อย ผมว่าน่าจะตายเนี่ยทุกคน ไอ้ rocket อ่ะโอ้โห ชนทีเดียวหมื่นสามบ้าบอ นะครับอันนี้คือเป็นยังไงการโจมตีของเขา เป็นการต่อยเหรอธรรมดาอันนี้ตีหมู่ได้ไหม ยังไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน โอ้ยหลุดเฉย แต่ว่าบ้านน่าจะไม่แตกครับทุกคนโอ้โหชนโคตรแรงเลยสองตัวข้างหลังทุกคนปั้นเกือบไปอ่ะโอ้แสดงว่าเวฟหนึ่งเนี่ยคือได้หนึ่งร้อยบาทเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเราจะตายตอนนี้ไงจรวดมาเวฟแปดนะทุกคน มาแล้วครับรถซิ่งครับโอ้โห ไม่น่าไหวนะครับบ้านน่าจะไปครับผม มันต้องเอาตัวไหนมาตีวะเนี่ยทุกคนโอ้โห มันต้องมีแบบว่าตัวกดปุ่มปะเรางัดตัวกดปุ่มเลยได้ปะทุกคน โอเคบ้านบึ้มครับอีกเช่นเคยอ่าผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้นี่คือเถื่อนครับโคตรเถื่อน เถื่อนแล้วก็ไวสุดๆเลยฮะ <laughs> แป๊บแป๊บอ้าวแป๊บแป๊บซูมแป๊บแป๊บซูมนะ เหมือนแบบว่าพักเถื่อนอ่ะทุกคน ไปฮะ โอ้โห regen ก็ยังไม่ออกผมขายหมดเลยได้ปะทุกคนไม่ไหวละไม่ไหวละโมโหละหัวร้อนละ คือมันจะเกลืออะไรขนาดนี้คนเราขายหมดขายหมดได้เท่าไหร่ โอ้โห อ่ะสุ่มซะหน่อยสุ่มซะหน่อยแบบหนึ่ง ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับแบบนี้นะครับนี่มันภาคเอ่ออ่างอาบน้ำอ่ะไม่ใช่ชักโครกอ่ะเห็นเขาเขียนไว้งี้นะนะครับตัวเกมเขาก็ถ้าใครอยากเอ่อเข้ามาลองเล่นแบบหนุกๆมันๆเฉยๆเล่นแบบเนิบๆไม่คิดอะไรมากก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับสำหรับ map นี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ